Meeting มันคือคำว่าอะไรก็เลยนึกไม่ออกว่าจะต้องพูดอะไร
อืมเราก็ไม่รู้แฮะ
ใช่ถ้ากงอ่ะ有做工作是不是？
不知道这个不不辣อันนี้คือเมี่ยนเมี่ยนเถียวปะเมี่ยนเถียงเมี่ยนเถียวเหรอเมี่ยนเถียวเมี่ยนคือเส้น
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเมี่ยนเขียว
หนึ่งคืออะไรคะ
หนึ่งเอ้ยเหลิง
เหลิง
เหลิงเหลิง
เหลิง
เหลิงเหลิงเหลิง
เหลิงเหลิงเมี่ยนเถียวเหลิง
กูชื่อเหลิงอะ
เหลิงเหลิง
เหลิงอะเหลิงหรือ
เหลิง
สามหรือสองหรือสาม
เหลิงเหลิง
เสียงสองหรือเสียงสาม
เหลิงเหลิง
เสียงเสียงอะไร
เลือ
สองหรือสาม
เหลิงเหลิงเหลิงไหมไม่หนูว่ามันน่าจะใช้แบบสมมติว่าสมมติว่าพอเป็นสองคำมันอาจจะเปลี่ยนเสียงป่ะ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าเมียนอะเป็นเสียงสี่เราต้องรู้ว่า
แต่ว่าไม่มั่นใจว่ามันที่ที่ที่ถูก เอาจริงป่ะหนูพูดพูดไปยังไงยังไงโยบี้ก็ฟังออกไม่ว่าหนูจะพูดผิดหรือพูดถูกเขาก็จะฟังหนูออก
จริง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  จริงโยบี้เก่งมาก
เขาน่าจะรู้ ก็ครับหนูเป็นตัวตึงด้านการแปลลูกตัวเอง
แต่ว่าไม่เผ็ดใช่ปะ
นิดนึงค่ะแสบๆปวดหลังอะไปนวดกันปะ
ไม่อยากกิน
อยากไปนวดอะ
วันไหนตอนนี้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
ลงไลฟ์เราไปนวดลงไลฟ์กินข้าวเราไปนวด
หนูอิ่มแล้วกลับบ้านเลย
บอกว่าให้พูดภาษาอังกฤษหน่อยน้องโย
กลับบ้านได้ยัง
มาละคุณพิมพิสาว
กลับบ้านแหละ
เขาบอกว่าให้พูดภาษาอังกฤษหน่อยพูดภาษาอังกฤษกับโยบี้หน่อย
I love you.
อ่ะโยโก love you
I just spoke a lot today. อ๋อใช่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 
โอ้ยดีมาก
ทำไมไม่พูดเองไปเลยล่ะ
ไม่ก็
เหมือนน้องเวลาพี่สั่งอะ
อะไรนะ
เหมือนน้องเวลาให้พี่สั่งข้าว
ให้สั่งค่ะพี่จี้
แต่ได้ยินใช่
น่ารักทั้งคู่เขาว่างั้นอืม
ขอบคุณค่ะ
น้องค่ะแกยังพูดไม่ค่อยเก่งเดี๋ยวต่อไปจะแย่งพูดแหม
ตอนนี้ประมาณขวบสองขวบ
ปิดกล้องทีก็คือแย่งพูดเลยอ่ะ
เดี๋ยวกำลังฝึกพูดอยู่ค่ะเดี๋ยวยังยังยังอ้อแออยู่
เหมือนโยตอนแรกๆนี่มีจิ๋วไอ้จิ๋วที่ที่เขาบอกว่าจะเป็นจะเป็นแฟนวิกเกตอะคนเนี้ย
อ่า พูดเยอะๆเดี๋ยวเดี๋ยวอ้ออ้อแออยู่ค่ะกำลังฝึก ผสมคำ
สอนให้สู้คนคนแรกที่สู้คือ หนู อย่างนี้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวจะต้องไปแล้วบอก
อ๋อโอเค
เขาแล้วนะ
So today I just finished my work and then I just ate this one. So yummy. And then I will go home. ทำไมไม่มีใครเรียก ใช่ตอนแรกๆโยก็แป๊บนึงนะตอนแรก ตอนแรกๆโยก็พูดไม่ค่อยเก่งเหมือนกันถ้าเห็นงานแรกๆแต่ว่าก็จริงๆ newbie แบบแต่ละคนคือเดี๋ยวก็ค่อยๆพูดได้แหละเพราะว่ารู้สึกแบบเห็นน้องๆแล้วก็แบบว่าเหมือนตัวเองตอนงานแรกๆเลยที่แบบออกงานแล้วก็แบบไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ย เก็ต ทุกคน คือ
ใช่ก็
เกตโยยังพอได้ พอไปโยโยเกตพอเลย
พอเลย <laughs> พอเลย
คือคือตอนแรกแบบเห็นแบบจังหวะแบบว่าเนี่ยมันจะเป็นโยเกตโยเกตแล้วก็หันไป ทำไมวะ
อึ้งเหมือนกันแบบว่า
<laughs> ไม่แล้วของคนอื่นอ่ะมันเป็นโยโกะไอเดีย
ไอเดีย
โยโกะพีม
โยโกะพีม
ยังแบบเข้าใจ
โยเกต
แล้วพอมานี้โยเกตแล้วก็แบบ
พอเลย
ฮะ ทำไมล่ะทำไมเป็นจังหวะนั้นล่ะ ทำไมทำไมมันไม่เหมือนแบบมันไม่เหมือนเกตโยโกะหรอทำไมมันต้องเป็นโยโกะเกต ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขาอาจจะชินเปล่า
อ๋อเขาเขาแค่เรียกชื่อเราปะ
ใช่
อ๋อ ลองดูก่อนลูกไม่เอา ขอเป็นเกตโยโกะไม่เอาโยโกะเกตไม่เอา รับไม่ได้จริง ถ้าเป็นไอเดีย เออแต่ถ้าเป็นโยโกะไอเดีย
น่ารักนะ
มันยังได้
ฉันเป็นสาววายโยโกะไอเดีย
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นไอเดียโยโกะอะมันจะไม่ได้ละ
ฉันเป็นสาววาย
เพราะว่ามันกระจอกกระแจกไง
สรุป ไอเดียฟังอยู่
ไอเดียฟังอยู่ไม่บอกทำไมไอเดียอย่างนี้ทำไมหนูไม่ได้เป็นซ้ายบ้างล่ะอย่างเงี้ยทำไมล่ะน้องจะพูดอย่างนี้
ร้องไห้ละ ทำไมอ่ะเออ ก็ฝากติดตามนิวบี้ทุกคนด้วยนะคะตอนนี้ ยังอ้อแออยู่
อืมกำลังโตกำลังโต
ฝากเลี้ยงด้วยนะคะ
พอเลยพี่โรงงานบอกพอเลย
อะไรนะ
ใช่ป่ะพี่
ใครใครบอกนะ
พี่ลุงนัท โอ้ยเขินพี่เกดพอก่อนพอก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วนะทุกคน ไปแล้วนะ โอ้ย พูดเอง
ขอโทษ
โอ้ยหน่อสู
ขอโทษไม่ได้ไม่ได้จะอะไร ขอโทษค่ะ
Thank you บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอเจียน
บ๊ายบาย บ๊ายบายหนูสวัสดีหนูสวัสดี
สวัสดีค่ะอัญชัลีวันทาพิวาท
สวัสดีคร บ เออเออสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บเออ ส่งจุ๊บก่อนส่งจุ๊บ เร็ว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 
เอ้ยน้องน้องส่งจุ๊บ
เร็ว เร็วอย่างนี้เร็ว จุ๊บ เออเห็นปะ สนุกเว้ย
เออ เออ
อะไรเราซ้อมแล้วดิเอาดิเอาดิเร็วเร็วเอาหน่อย สวัสดีครับ
พี่คนนี้ชื่ออะไรคะชื่อเกรซค่ะ
ชื่อพี่เกดค่ะจริงจริงพี่เกดอะพี่เรารู้จักมาตั้งแต่ ก่อน นานมากแล้วอะเออเนาะใช่ไหม แล้วก็สนิทกันมา
ก่อนสงกรานต์
อยู่แล้ว
ปีก่อน
นานมากแล้วอะแต่ว่าใช่ก็ได้มาอยู่ด้วยกันแล้วนะ
บาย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 แฟนคลับ
บ๊ายบาย ไม่อยากไปไม่อยากไปอยากเล่นด้วยอ่ะเออเกดโยโกะถูกต้องจะมาโยโกะเกดอะไรล่ะไร้สาระ
ไม่ได้กด
เดี๋ยวก่อนนะใครพิมพ์โยโกะเกดอะโกรธด้วย
ไม่ได้กด ไม่ได้กดที่มีชื่อชื่อคู่แต่ว่ากดที่สลับฝั่ง
พวกเกดโยโกะค่ะ มาโยโกะเกดอะไรไร้สาระมาก
ไม่ได้กดที่มีชื่อคู่กดที่สลับฝั่ง
เห็นเออเห็นแล้วแบบเฮ้ย คนอื่นยังพอได้นี่พอทนเลย
ตอนตอนเห็นก็แบบ
ยืนอย่างเซ็กซี่บอกอืม <laughs> ไม่
เขาอยากเห็นโยซ้ายเปล่า
หรอ <laughs> ดูเป็นไปได้เหรอ
พี่ว่าโยโยมีลุคเท่อยู่นะ
ไม่แต่อยู่ข้างพี่แล้วมันไม่ได้อ่ะ
แต่ว่า
พี่ลองนึกภาพดิ
ไป มา ไม่อยากนึกไม่อยากนึก ขนลุกอะ cringe มากอะ cringe cringe เกิน
น้องเกดเตี๋ย
ค่ะพี่โย
ไปแล้วบ๊ายบาย
บายบาย
ไม่เอานี่ก็จะหืม